ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมาครับ ก็วันนี้เราก็มาดูการปลูกน้อยหน่านะครับ ดูครับที่ว่าเราตีล็อกกันไว้นะครับ แล้วก็ขุดหลุมไว้แล้วนะครับนี่ครับ แล้วก็เราก็จะทำการเรียงน้อยหน่านะครับ ลายน้อยหน่าเขาเรียกลายน้อยหน่านะครับ ลายเป็นต้นๆไปนะครับนี่ครับ ตามที่ขุดไว้นะครับ เราก็จะปลูกนะครับนะครับ พอปลูกเสร็จเราก็เอาถุงนะครับ เอาไว้ข้างบนนะครับโหกลัวไม่แน่นหรือเปล่า
อืมหัวไม่แน่นเดี๋ยวรดน้ำเด้ง <laughs> ต้องเหยียบ
<laughs> ตีนเยี่ยมเลย <laughs> นู่นนะครับแล้วก็
เหยียบให้มันดินแน่นหน่อย
มีคนขุดคนหนึ่งนะครับ แล้วก็คนปลูกอยู่สองคนนะครับ ตีว่าในหน้านี่ลายไว้หมดแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไม่ต้องไปดูเนาะวิธีปลูกปลูกยังไงไม่ต้องอธิบายนะครับ เอาจากถุงก็ปลูกได้เลยนะครับ <laughs> นะบางคนต้องดูว่าโอ้โหต้องปลูกยังไงนะครับอันนี้ครับ
บีบซะก่อน
อ่าบีบก่อนนะเขย่า
บีบซะก่อนแล้วก็อ่าถุงออก
อ่าถุงออกเนี่ยปลูกเลยนะครับ ง่ายๆ
หน้าปลูกง่ายหน้า
นะครับ นี่ครับต้นแค่จิ๊ดเดียวนะครับ
ปีนี้โตช้าเลยนะ
นี่ครับ
ปีมันจะยาว
เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับในหน้าโตแค่ไหนนะครับ นี่ครับสองข้อ <laughs> นะครับ
ทุกปีมันยาวปีนี้ต้น
อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ ต้นสองข้อนะครับเขาปลูกไปแล้วเหลือสองข้ออ่าดูปลูกไปนะครับก็แค่นี้เองนะครับ
ยาว
ก็บางคนก็นั่งปลูกนะครับ บางคนก็ก้มปลูก แล้วแต่ความถนัดนะครับ ถ้านั่งนั่งปลูกก็ปวดขานะครับ เวลายืนถ้าก้มปลูกก็ปวดหลังนะครับ ก็ไปเลือกเอานะครับ <laughs> อยากปวดหลังปวดขา <laughs> ครับ
ลุกนั่งไม่ได้เดี๋ยวลุกไม่ขึ้น
<laughs> นี่ครับเห็นไหม
เพราะขาเราไม่ดี
ไม่ต้องทำอะไรยากเลย แค่นี้เองนะครับ ปลูกง่ายๆ
เดี๋ยวต้องพอฝนไม่ตกต้องมาลด
อืมโอ้ย อยู่ได้เป็นเดือน
นี่
ไม่ต้องรดก็อยู่ได้เป็นเดือน ถุงในถุงยังฉ่ำอยู่ ก็เวลาจะปลูกนะครับ ก็เวลาจะเอาเอาน้อยหน่ามาเรียงนะครับ ก็ให้ถุงไปแช่น้ำก่อนนะครับ หรือว่ารดน้ำนะครับ แล้วก็ถ้าอย่างเงี้ยจะอยู่ได้ประมาณ อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ แต่ไฟจะตายก็เป็นเดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นเริ่มอาทิตย์นี้ก็จะเริ่มเหี่ยวนะครับ <laughs> แต่ไฟจะตายก็เป็นเดือนนะครับ ก็ตอนนี้ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ